ก็เดี๋ยววันนี้นะครับมี อาการของรถ Royal Enfield คันนี้นะครับ ห้าร้อยซีซี ที่ดูเหมือน Overcharge จากแผ่นชาร์จ แต่เดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรนะครับเอามา เบื้องต้น วัดโวลต์แบตเตอรี่ก่อน เห็นไหม โวลต์เหลือเท่านี้เนาะ ไม่พอสตาร์ทแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจัมแบต เลย ไป ตอนนี้เอาสายจัมออกก่อน อ่ะเข้ามาดู โวลต์ชาร์จตอนนี้นะพอเราพ่วงแบตเตอรี่ติดแล้ว อ่าพอเร่งเครื่องนะครับขึ้นไปถึงสิบห้าเอาเอาใหม่ดับ รอบหนึ่ง โอเคอ่ะมา พอเราเร่งเครื่องครับ มันโวลต์มันขึ้นไปถึงเร่งเร่งไว้เลยขึ้นไปอีกได้ครับโอเค อันนี้ก็ถือว่า ชาร์จแบบโอเวอร์มากๆเลยนะครับเบื้องต้นนี้ถ้าเราวิเคราะห์กันประมาณนี้ก็นึกว่าตัว แผ่นชาร์จมันโอเวอร์นะเดี๋ยวให้ดูอะไรอีก สี่แฉก เดี๋ยวเราจะย้าย ถอดแบตเตอรี่ลูกนี้ออกมาเนาะ แล้วก็พ่วงเข้ากับ แล้วก็เดี๋ยวมาวัดที่แบตเตอรี่ลูกนี้ดู อ่ะกล้องเข้ามาเลยจ้ะ เห็นไหม อ่ะ เห็นไหม เห็นไหม เออ โอเค อ่ะประมาณนี้ เดี๋ยวไปตัดต่อเอา ก็ถือว่าเป็นที่แบตเตอรี่นะครับเคสนี้ แบตเตอรี่ลูกนี้มีปัญหานะครับเดี๋ยวต้องเคลมลูกใหม่ นะครับทำให้ดูเหมือนอาการเหมือน overcharge แต่จริงๆไม่ได้ overcharge นะครับ
ก็เพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้เราลองเอาแบตเตอรี่ที่เป็นขนาดเท่ากันนะครับ เป็นแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์เหมือนกัน มานำมาเปรียบเทียบกับตอนที่ใช้แบตเตอรี่รถยนต์นะครับ ในการสำรอง ผลปรากฏว่าค่าโวลต์ชาร์จก็เป็นปกติเหมือนกันนะครับ เท่ากับว่ารถคันนี้นะครับ มีความผิดปกติที่แบตเตอรี่นะครับผม